สวัสดีค่ะ กลับมากับแกะกล่องอีกแล้ว ที่รอมาแสนนาน
นานแบบโคตรนานจริง
ก็คือเป็น Hello Future Kino ver นะคะ อันนี้ก็คือแบบรอมาเนิ่นนานมาก ก็คือแบบว่าสั่งแบบเป็นส่งเรือใช่ไหมก็คือแบบที่เขาบอกว่ามันจะรอนานๆนะก็คือเออนานจริงยอม <laughs> รอจนท้อ
ๆ บอกว่าถ้าไม่รีบอะค่ะก็ได้แต่ถ้าแบบว่า เป็นคนรอไม่เก่งก็ไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่
เออซึ่งจริงๆเราอะก็คือเราไม่เก่งระดับหนึ่งก็คือไปซื้อคิโนะที่เป็นแบบว่าเขาแกะมาแล้วไปแล้วรอบนึงนะเดี๋ยว คนเราไม่เก่งแบบเรา <laughs> ก็เลยไปซื้อมาแล้วแบบที่เขาเปิดการ์ดมาแล้วนะคะก็คือได้น้องเร่อก็คือไปซื้อการ์ดน้องเร่อมาลุ้นกันว่าเราจะเปิดได้ซ้ำไหม
ต้องบอกก่อนว่าที่เราแบบซื้อก็เป็นแบบอะไรนะแกะแบบไม่แกะอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ คือเราอะซื้อแบบ คือเราอะซื้อมาสี่อันสี่บั้มโดยที่แกะสองบั้มก็คือแบบเวอร์ละหนึ่งบั้มอะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่แกะอีกบั้มอีกเวอร์ละหนึ่งบั้มนะคะก็คือไม่รู้ว่าจะได้ main ที่เลือกไปไหมเพราะว่าเหมือนแบบว่าก็เราไม่ได้แบบเป็นลำดับต้นๆมากก็คิวแบบประมาณ200อะไรเงี้ยมันก็เลย ไม่รู้ว่าจะได้ ลำดับที่เราแบบว่ากรอกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ
บอกเขาไปค่ะเลือกใครใครคะ
อันดับหนึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วลูกชายจีซองนะคะ
ก็สาธุนะจ๊ะให้ได้
คือกลัวมากกลัวว่าถ้าได้น้องเลิศซ้อนทำไงวะ
ก็ไม่เป็นไร
ก็คือแบบเป็นแบบใจร้อนก็ไปซื้อมาก่อนแล้วรอบนึงอะไรเงี้ยเออได้แล้วช่างมันเราแกะกันเลยดีกว่า แล้วก็อันนี้ยังไม่แกะสองบ้าม ตีอันนี้ Hello อยู่ข้างนี้ Hello Future ก็คือ เราจะแกะวันนี้ก่อนเพื่อที่จะดูว่าเราจะได้น้องเลิกไหม
อ่ะแกะจ้ะ
เฮ้ยสติกเกอร์น่ารัก
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
สุดยอดเลยใจร้อนอ่ะดูสิดูคนเราอ้าวทำไมอ๋อนี้มันเป็นข้างๆอ๋อการ์ดที่ใส่น้ำน่ารัก
ก็ดีนะ
เนี่ยเราก็คือแบบชอบน้องพีชในนี้มาก อ๋อนี่น่ารักอ่ะคือแบบชอบมากชอบมาก มันจะทำไมนะ
เราจะดูอันต่อไปดู <laughs> ซิว่าจะได้จีซองหรือเปล่า ได้เห็นแล้วสองอันหรือเปล่า
เออคือแบบอันนี้เนาะเปิดเลย เฮ้ย
เฮ้ย
น่ารัก
น่ารักอ่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะตาตีมาก น่ารัก ช้ำใจ น้องเลิก ได้น้องเลิ เหรอ เยี่ยมือดีมากอะมือดีมากอะ
ไม่ใช่มือดีมากทั้งรังมีแต่น้องเลอคนเดียว
เออหมายถึงว่ามือดีมากที่ได้แต่น้องเลอมาเนี่ย
คือแบบพอได้ช้าก็เริ่มรู้สึกแบบไม่อยากลุ้นแล้วอะ
เออก็จริงจริงๆก็ไม่ตื่นเต้นอะไร
รู้สึกเหมือนว่า เออมันก็เลยแบบว่า
ใครก็ได้อะตอนนี้
เฮ้ย
เจโน่
จีซองเลินจินจีซองเลินจิน จีซองเลินจิน
เออคิดอีกทีว่าจะไปตามหาดีไหมเอาไว้ก่อน ดูข้างหลังน้องก่อน น้องเขียนเป็นภาษาจีนเลยแต่ไม่ใช่นะ ชอฮีชีติงโตวัดซอย <laughs> ขนาดน้องเลิกยังบอกว่าพวกเรา7D มากลับมาอีกแล้วครับเลยนะ
โอ้แต่น้องเลิกน่ารักมากเลยอ่ะ
เออแต่น้องเลิกน่ารักมากเลย
แบบผมตรงก็น่ารักผมหยิกก็น่ารักอ่ะ
น้องน่ารักอ่ะแบบ น่ารักมากจ้า
แต่ที่สุดคือตรงเนี้ยน่ารักข้างในมัน
อ๋อใช่
เนี่ย
อันนี้อีกอันนึงโหติดไฟพอดีเลยอยู่ตรงไฟพอดีเลย
อันนี้ก็น่ารัก
อุ้ยสีฟ้าน่ารักจังเลย
สีฟ้าน่ารักจังอ่ะ โอ้ยน่ารักสองสีเลยอ่ะคือแบบมันเป็นสีที่น่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารักมากอ่ะดึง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 ชอบความที่มันแบบกดๆอ่ะ <laughs> น่ารัก
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าแบบจะเอาเพลงเข้าในมือถือทำไมคือแบบโหลดแอปก็หนักแล้วมาโหลดเพลงอีกเอ้าหนักเข้าไปอีกเมมก็จะเต็ม
อืม เยอะแล้วแต่ก็ยังไม่พอ
เออเมมเยอะแต่ก็ยังไม่พอนะจ๊ะน่ารักอะชอบมาก น่ารักจังเลย
อืม
ชอบกดตรงนี้ <laughs> จะพังมันจะพังมันสามารถพังได้ไหม <laughs> เนี่ยแล้วก็คือแบบทำแบบนี้มาเพื่ออะไรเพื่อให้เราเอาไว้แบบว่าทำเป็นพวงกุญแจ
อืม ไม่รู้ อืม
คือแบบเหมือนรู้อะเหมือนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง น่ารักจัง ตลกอะครั้งที่แล้วที่แบบตอน2020ก็ไปซื้อการ์ดน้องเลอร์ yearbook
แล้วก็ได้มาอีก
เสร็จแล้วก็เปิดได้น้องเลอร์ <laughs> สุดแสงของความน่ารักน่ารักจังเลยอ่ะใครแบบใครบีบท่าว่าต้องจับหัวเนี่ยน่ารัก
แต่ผมหมูหยองอ่ะ
เออน่ารักเนาะ ตรงนี้ก็น่ารักมีความแบบเหมือนท้องฟ้า
ต่อไปนี้ก็เฝ้ารอของ127นะคะทุกคน
คือแบบ ขอคีโน่ได้ไหมแบบไม่อยากได้จีเวล
แต่ว่าก็ยังแบบว่ารายละเอียดอ่ะมันก็ยังไม่ออกเลยอ่ะคือแต่ก็สั่งไปแล้วแหละ
อืม
<laughs> แต่ก็คืออยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างแบบว่าเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยตอนนี้คือก็รอพวกรูปคอนเซ็ปต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่มันลงอ่ะคือมันเป็นของอันเบอร์ไหนงงไปหมดตอนนี้
ไม่แต่ว่ามันก็บอกอยู่ว่าเป็นแบบ
สติกกี
sticky so city อะไรอย่างนี้
้ แต่ก็
สุดท้ายก็เราก็ไม่รู้อะไรอยู่ดีจนวันที่บ้านมันปล่อยแหละเพราะมันก็ไม่เคยปล่อยให้เรารู้อะไร
อืม
SM โอ๊ย ก็คือจากไปแบบ low energy ด้วยการ์ด3ใบนี้เพราะว่าซ้ำ <laughs> ไปแล้วนะคะ
เจอกันตอน127ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมากับ unbox อีกแล้ว ก็อันนี้จะเป็นการ์ดของตอน คิโนะ Hello Future นะคะ ที่แบบว่าเราไปแลกการ์ดมาแล้วก็ไป F การ์ด <laughs> F การ์ดด้วยแล้วก็ไปแลกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน่าจะ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอดีว่าเราไป donate วันเกิดเยซองมานะคะ ก็จะมี
จริงๆมีของแค่อยู่แต่ว่าแกะไปแล้ว
อ๋อก็จะมีของให้ด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีที่ donate วันเกิดแทอิวแต่ว่าแกะไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็อันนี้น่าจะมีแต่การ์ดกับของนิดหน่อยนะคะ เอาอะไรก่อนดี เอากล่องก่อนเนาะ
คือลืมไปแล้วว่าอยาก F ไปกี่ใบ ก็แบบมึงกูห้าใบเลยเหรอ
เหรอ พี่แพลว
ใบนี้นะแบบว่าแบบอยากได้มากอะไรเงี้ยแบบน่ารักดูสิ
มันมีความแบบสะท้อนแสงแรงมาก
วิงวิงแล้วก็อันนี้แบบน่าดื้อมาก ก็ทุกใบที่ F ก็คืออยากได้นั่นแหละจบ
อ๋อพี่แพลวนี้กับหลังเนี่ย อันนี้คือไฟเออร์ทักปะ
ใช่ใช่อ๋อมีอีกใบหนึ่งแล้วก็เลยซื้อใบนี้
โซบังชา โซบังชา
อุ้ย
เฉินเลอร์
น่ารัก
เดี๋ยวก่อนนะ
มีสองใบอีก
มีเยอะ คืออันนี้แบบไป F มา
อ๋อ
เป็นจีซองกับเชลเลอร์ เป็นของอีเวนท์ที่เป็น call sign ของวิทแฟนนะคะ ก็จริงๆอ่ะก็แบบว่าก็
ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอา
ตอนแรกก็ว่าจะไม่ซื้ออะไรอย่างงี้ นี่ไปซื้อเป็นแบบจีซองกับเชลเลอร์มา สองอัน อย่างละสองก็อย่างละหนึ่งก็คือแบบวิแฟนหนึ่งกับวิแฟนสองนะคือตอนแรกก็ว่าแบบไม่อยากซื้อที่เป็นแบบว่าพวกการ์ดที่มันไม่ใช่ของในบัมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าแบบไหนๆก็เขาเหมือนแบบเขามีเยอะอะไรเงี้ยก็ F ทันก็เลยเอาก็ได้ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น เทปนะคะน่ารักเนาะเป็นของ ที่วันเกิดเยซองมันไม่โฟกัสมันไม่โฟกัสทำยังไง โอ้ยน่ารักจังเลย
น่ารักอ่ะ
เจลลี่คม น่ารัก เป็นแบบ SJ นะอันนี้แบบน่ารักเนาะ
นี่เป็น ฮาริโบ
ฮาริโบ SJ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรเรซินเหรอแล้วก็แบบเป็นชื่อพี่เยนะคะอันนี้เยซองน่ารักเนาะ
อุ้ยน่ารัก อืม
เฮ้ยข้างหลังติดเป็นสติกเกอร์หัวใจมาให้ด้วยว้าวดูสิอย่าปุ๊บแบบนั่นเลยอ๋อ ไม่เป็นไรเนาะเฮ้ยหรือไม่แกะดีเนี่ย แต่น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลยเป็นแบบเป็นก้อนเมฆ
อืม
น่ารักน่ารักอันนี้เราซื้อลายเดียวกันมาใช่ไหมอ้าวใช่ซื้อลายเดียวกันแหละ
พี่เย่ไง
แต่มันวนไม่เท่ากัน น่ารัก แล้วก็อันสุดท้ายแกะยังไงดี
อ๋ออันนี้ไปแลกมา
จีซองนะคะเอาเจโน่ไปแลกมาอันนี้
อืม
น่ารัก ในที่สุดเราก็ได้จีซองมาครอบครอง
เปิดให้ฉันเลิกฉันเลิกฉันเลิก
หลังจากที่ได้แบบเชลเลอร์มาสองคู่ เขาแถมรูปยูตามาให้ด้วยอ่ะ
เออ
น่ารัก ก็คือเราไปแลกแบบว่ากับจีซองแล้วก็แฮชานมานะคะก็จะได้สองใบแบบนี้
อืม
แฮชาน
น่ารักอะชุดเนี้ยแบบเลมอนเน
มีความแบบนี่เลมอนเนดเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อน
สีได้แต่ว่าไม่ใช่นะอยากฟังเพลงใหม่แล้วแม่จ๋า
โอ้ คือแบบว่ารอว่า127มาก อยากจะ แต่จริงๆอ่ะมันก็อีกไม่กี่วันมันก็จะ127แล้วอ่ะแล้วคือแบบเดี๋ยวก่อนรายละเอียดว่าเธอยังเอาไม่ครบเลย อันนี้อะไรอ่ะแกะได้ไหมอุ้ยมันเป็นอะไรอ่ะเข็มกลัด มันเป็นเข็มกลัดนี่มันมีเข็มกลัดอยู่ตรงนี้แต่ว่า
ไม่ใช่
ไม่รู้ว่าลายอะไรอ่ะ เหมือนเห็นเป็นแบบว่าหมวกเด็กอนุบาลอ่ะ อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะชอบอ่ะชอบอันนี้อ่ะคือแบบเป็นคนชอบเข็มกลัด <laughs> เออน่ารักน่ารักจังเลยน่ารักเนาะ
นี่แหละเหตุผลที่แฟ้มแม่งเต็ม
เออก็เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงแบบว่าซื้อแฟ้ม9ช่องกันอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อไปเย็บเอานี่เอง
เนี่ย <laughs> แล้วก็คือแบบรออะไรนะ NCT 127 comeback ใช่ไหม ก็คืออยากได้โดยองกับแทอิลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเปิดได้ไหมแล้วก็แบบว่าด้วยความที่แบบเป็นโดยองอ่ะรู้สึกว่าหาได้ยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากจะเปิดให้ได้เองก็ไม่รู้ว่าจะเปิดได้ไหม เรื่องมันเศร้า
ก็หวังว่านะคะ
เรื่องมันเศร้า ไม่มีเรื่องเมาส์มอยอะไรทั้งนั้นเพราะว่ารอ127อย่างเดียวตอนนี้คือแบบ
พี่แทอิลดีมากค่ะหล่อมากค่ะเลิศมากค่ะปังค่ะ <laughs> ก็แทอิลแบบดีมากดีไม่ไหวอ่ะแบบน่ารักด้วยหล่อด้วยเท่ด้วยแบบดี
คอนเซ็ปต์นี้มันปังจริง
เออคือแบบดีทุกชุดแบบดีอ่ะดีจังเลย
ในที่สุดนะคะทุกคนในที่สุด <laughs> บ๊ายบายจบไปด้วยซองเลอร์